สวัสดีครับผม วันนี้ลุงบีเอามีดพับมาให้ชมกันหนึ่งเล่มครับผม เป็นมีดจากแบรนด์ sanrenmu นะ sanrenmu ก็เป็นแบรนด์จีนครับผมทำมีดตั้งแต่มีด ระดับล่างๆ มีดใช้งานไปจนถึงระดับพรีเมียมเลยครับผม ก็แบรนด์นี้ก็ น่าจะคุ้นหูกันดีครับผมกับคนที่นิยมเล่นมีดนะ สะสมของ EDC ครับผม แบรนด์นี้ก็จะ คุ้นหูคุ้นตากันดีครับผม ตัวนี้จะเป็นมีดพับที่มีกรรไกรด้วยครับผม มันจะมีตัวที่ มีแต่มีดอย่างเดียวนะ แล้วก็ตัวที่มีกรรไกร วัสดุด้าม เป็นสเตนเลสสตีลครับผม แล้วก็มีเป็นหมุดทองเหลืองนะ ดูเรียบๆสวยๆดีครับผม ความหนา ตอนหนาของด้ามนะอยู่ประมาณ ไม่ถึง1เซนครับผม ประมาณ 8 มิลครับผม วัดจากไม่รวมคลิปเหน็บนะ ประมาณ 8 มิลครับ ความยาว ตอนที่ยังไม่กางใบมีดครับผม ความยาวไม่กางใบมีดอยู่ที่ประมาณ 9 เซนครึ่งครับ ตัวใบมีดไม่มีระบบล็อกครับผม เปิดมีดด้วยการใช้เล็บครับผม เปิดไม่ยากครับผม เปิดไม่ยาก นั่นหมายความว่าระบบล็อกมันก็ ไม่ฝืดมากครับผม เป็นมีดที่เหมาะกับใช้ปาดตัดเฉือนครับผม อาจจะไม่เหมาะกับการเอาไว้แทงไว้เจาะอะไรนะ เพราะว่ามันไม่มีระบบล็อกครับผม ค่อนข้างจะอันตราย ตัวใบมีดใช้เหล็ก 12C27 ครับผม เหล็กแซนด์วิชนะ 12C27 ความยาวใบมีด น่าจะประมาณ7เซนครับผม ความยาวใบมีดประมาณ7เซนครับผม ความยาวก็กำลังใช้นะใช้ปอกผลไม้ ปาตัดเฉือนอะไรประมาณนี้ครับผม ความคมก็ถือว่าคมใช้ได้ครับผม คมหวานๆกันเลย ต้านสนิมดีด้วย ความคมถือว่าใช้ได้ครับผม คมใช้ได้ครับผม เป็นทรงมีดที่ ดูไม่คุกคามครับผมเปิดใช้งานในที่สาธารณะก็ดูไม่คุกคามครับ ไม่มีระบบล็อก แต่ระบบล็อกของเขาแบบมันจะไม่ค่อยงับมือนะ มันจะมีจังหวะที่แบบว่าผ่อนแรงลงมานิดนึงแล้วถึงจะ งับลงไปครับผม แล้วก็จะมีคลิปเหน็บที่ ปรับไม่ได้ครับผม แล้วเวลาผม เหน็บไปที่กระเป๋ากางเกงนะผมเจอปัญหาตรงนี้ครับผม ตรงน็อตตรงเนี้ยหัวน็อตเนี่ยมันจะ ติดกับขอบกระเป๋ากางเกงครับผม ซึ่งคลิปเหน็บของเขาใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับผม เรามาดูตัวกรรไกรนะผม เป็นสิ่งที่ผมซื้อมาด้วยความสงสัยตัวกรรไกรนะผม ว่ามันจะใช้งานได้ดีสักแค่ไหนคมแค่ไหนครับผมซื้อมาด้วยความสงสัยกรรไกรนี่แหละครับ ตัวกรรไกรนี่ถ้าเป็นกระดาษทั่วไปครับผมว่ามันก็สบายนะ คมใช้ได้เลย กับงานตัดกระดาษทั่วไป กระดาษแข็ง เป็นกระดาษแข็งครับผมกระดาษแข็งก็ยังถือว่าทำงานได้ดีครับผม ยังทำงานได้ดี ตัดกันยาวๆมาดูเป็นเชือกพาราคอตครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ตัดเชือกพาราคอตสักเท่าไหร่นะแต่ก็เป็นอะไรที่ เอาไว้ว่าตัดเชือกทั่วไป แถวบ้านเราก็มักจะเป็นพวกเชือกฟางอะไรประเภทนี้ครับผมถ้าเชือกพาราคอตตัดได้เชือกฟางสบายครับผม เห็นไหมครับผมตัดได้สบายเลย อาจจะมีจังหวะที่แบบว่ามันจะงับนิดนึง ความคมที่ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ดีเลยครับผม และนี่ครับผม กรรไกรที่ว่าคมๆบางอันครับผมจะตัดของที่มันลื่นๆบางๆแบบนี้ไม่ได้ครับผมแต่เจ้ากรรไกรนี้ถือว่า ใช้ได้ดีครับผมตัดเข้าสบายมากครับผมไม่มีพับเลยนะกรรไกรบางอันจะเกิดอาการแบบว่าตัดไปแล้วมันจะพับมันจะปิ้นนะอันนี้แบบ ขาดเลยครับผม ขาดได้สบายมากถือว่ากรรไกรนี้ผ่านครับผม ผมได้มาจากในแอป Lazada ครับผม กับราคาไม่ถึง 300 กว่าบาทนะ ไม่ถึง 300 ครับ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทไม่ถึง 300 นะ ราคาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันซื้อมาสักพักนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ ราคาถือว่า ซื้อใช้ได้เลยครับผม เอาไว้ในกล่องเครื่องมือช่างยังได้ครับผม ราคานี้ 200 กว่าบาทนะ ติดกล่องเครื่องมือช่างติดกระเป๋าไว้ครับผม ติดกระเป๋าเดินทางติดหน้ารถไป มีโอกาสได้ใช้แน่นอนครับผม ราคานี้หายก็ไม่เสียดายครับผม ซื้อใช้ได้หายไม่เสียดายนะ เป็นมีด หนึ่งตัวหนึ่งที่บอกว่าผมก็หามาสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่มีมาขายครับผม ส่วนในแอปสีส้มนะ แอป Shopee ผมยังไม่เห็นนะครับผม กับมีดตัวนี้นะ แล้วก็ยังไม่มีเห็นคนเอามาขายนะ จะเห็นมีจะเป็นตัวที่มีแต่มีดไม่มีกรรไกรนะครับผม อันนี้ผมได้มาจากแอป Lazada ผม เป็นสินค้ามาจากจีนนะ รอของประมาณ 7 วันครับผม น่าใช้มากๆทีเดียวเชียวครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ครับผม ถ้าผมไม่ลืมนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ